สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคนเลยนะคะ เราก็มาพบกันเช่นเคย กับรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กับคุณครูพรพิมลวชิรบ้านกลาง วันนี้คุณครูจะไปสอนเรื่องอะไรนั้น เราไปดูกันค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องสระอือนะคะ ซึ่งสระอือเป็นสระที่นักเรียนได้เรียนกันตั้งแต่ป หนึ่ง แล้ว ตอนนี้นักเรียนอยู่ชั้นป สอง นักเรียนก็ยังคงเรียนอยู่เหมือนเดิมนะคะ และวันนี้คุณครูจะมา สอนเพิ่มเติมเสริมความรู้เรื่องของสระอือให้นักเรียนได้เรียนรู้มากยิ่งขึ้นค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อหนึ่ง เพื่อให้นักเรียนอ่านคำที่เป็นสระอือได้ ข้อสอง เพื่อให้นักเรียนเขียนคำที่เป็นสระอือได้ วันนี้นะคะคุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาให้นักเรียนได้ร้องกันด้วยนะคะ เราไปร้องเพลงกันค่ะ
เราเราเรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคือ อือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืนนอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย เราเราเรามาเเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคือ อือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืน นอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิด คำอือมีมากมาย
จบแล้วนะคะเด็กๆสนุกไหมคะ เพลงสระอือนะคะอ่ะสระอืออ่านว่าอือสระอือเป็นสระเสียงยาว สระอือจะเขียนอยู่บนพยัญชนะต้นและมีอตามนะคะ เราไปดูตัวอย่างคำที่เป็นสระอือกันค่ะ ให้นักเรียนอ่านนะคะ อ่านไปพร้อมๆครูเลยนะคะ ซื้อ ซออือซือไม้โทซื้อ ให้นักเรียนสังเกตคำว่าซื้อนะคะคำว่าซื้อจะเป็นสระอือที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ สระอือก็จะเขียนอยู่บนพยัญชนะต้นนั่นก็คือซอโซ แล้วมีออ่างตาม กระบือ กรออะกระบออือบือ กระบือ คำที่เป็นสระอือนั่นก็คือคำว่าบือ หนังสือ หอนออะงอหนังสออือสือ หนังสือ คำที่เป็นสระอือก็คำว่าสือ อ่ะต่อไปนะคะ สระอือ เมื่อมีตัวสะกดจะเป็นสระลดรูปบางส่วนนั่นก็คือ สระอือเมื่อมีตัวสะกดออ่างจะหายไป แต่สระอือก็ยังเขียนอยู่บนพยัญชนะต้นเหมือนเดิมนะคะ และอ่านออกเสียงตามมาตราตัวสะกดค่ะ ไปดูตัวอย่างคำนะคะ ให้นักเรียนอ่านสะกด ไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ยืน ยอ อือ นอ ยืนนะคะคำว่ายืนเป็นสระอือที่มีตัวสะกดก็คือนอหนูเป็นตัวสะกดออ่างก็จะหายไปแต่สระอือก็ยังเขียนอยู่บนพยัญชนะต้นเหมือนเดิมค่ะ สืบ สออือบอสืบ ชื่น ชออือนอชืนไม้เอกชื่น และสระอือนะคะเมื่อเป็นอักษรควบหรืออักษรนำสระอือจะเขียนอยู่บนอักษรตัวที่สองนะคะเราไปดูตัวอย่างคำกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะฝึกปรือ ฝออึกอฝึกปรออือปรือฝึกปรือนะคะคำที่เป็นสระอือก็คำว่าปรือนะคะคำว่าปรือเป็นสระอือไม่มีตัวสะกดสระอือจะเขียนอยู่ตัวอักษรตัวที่สองก็คือตัวที่เป็นตัวควบนะคะแล้วก็มีออ่างตาม คลื่นนะคะคำว่าคลื่นคอรออือนอคืนไม้เอกคลื่นคำว่าคลื่นเป็นอักษรควบกล้ำนะคะแล้วมีตัวสะกดเป็นนอหนูออ่างจะหายไปแต่สระอือเขียนไว้ตรงตัวอักษรตัวที่สองก็คือตรงตัวคำควบกล้ำค่ะ และหรือหอรออือหรือคำว่าหรือเป็นอักษรนำที่มีหอนำสระอือก็จะเขียนอยู่ตรงอักษรตัวที่สองก็คือตรงตัวตามหอนะคะแล้วก็คำว่าหรืออ่าเป็นสระอือไม่มีตัวสะกด ยังต้องมีออ่างตามค่ะ ตอนนี้นะคะคุณครูก็ได้สอนเรื่องของสระอือให้นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะคุณครูก็หวังว่านักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจนะคะเดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้นักเรียนเข้าใจเรื่องของสระอือมากยิ่งขึ้นค่ะ สระอือ เมื่อไม่มีตัวสะกด จะเขียนอยู่บนพยัญชนะต้นและมีอ ตามและเป็นสระเสียงยาวอย่างเช่นคำว่า มือมออือมือคำว่ามือไม่มีตัวสะกดนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีออ่างตามและสระอือจะเขียนอยู่บนพยัญชนะต้นค่ะ สระอือเมื่อมีตัวสะกดจะเป็นสระลดรูปบางส่วนนั่นก็คือนะคะเมื่อมีตัวสะกดออ่างจะหายไปแต่สระอือก็ยังเขียนอยู่บนพยัญชนะต้นและอ่านออกเสียงตามตัวสะกดนะคะเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ คืนคออือนอคืนนะคะคำว่าคืนเป็นสระอือที่มีตัวสะกดนะคะพอมีตัวสะกดแล้วจะอ่าออ่างจะหายไปแต่สระอือก็ยังเขียนอยู่บนพยัญชนะต้นเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะสระอือเมื่อเป็นคำควบหรืออักษรนำจะเขียนสระอือไว้บนอักษรตัวที่สองอย่างเช่นคำว่า ปลื้มนะคะคำว่าปลื้มเป็นนะคะอาคำควบกล้ำนะคะอ่าคำควบกล้ำที่เป็นสระอือและมีตัวสะกดด้วยสระอือจะเขียนอยู่อักษรตัวที่สองคือตัวควบนะคะแล้วมีตัวสะกดเป็นมอม้าเมื่อมีตัวสะกดออ่างจะหายไปค่ะ และคำว่าหรือคำว่าหรือเป็นอักษรนำที่มีหอนำรอนะคะก็จะเขียนสระอือไว้บนตัว อักษรตัวที่สองนะคะแล้วคำว่าหรือนี้เป็นสระอือไม่มีตัวสะกดนะคะจะมีออ่างตามค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็ได้สอนนักเรียนเรื่องของสระอือแล้วคุณครูก็หวังว่านักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนทำงานนะคะให้นักเรียนหยิบหนังสือทักษะภาษา และเปิดหนังสือทักษะภาษาไปที่หน้าสามสิบเจ็ดนะคะข้อหกใหญ่นะคะข้อสี่ใหญ่และข้อห้าใหญ่คุณครูยังไม่ให้ทำนะคะเพราะข้อสี่ใหญ่กับข้อห้าใหญ่จะต้องเรียนเอ่อเรียนรู้ในหนังสือวรรณคดีลำนำเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนทีหลังแล้วคุณครูจะให้ทำข้อสี่ใหญ่และข้อห้าใหญ่ทีหลังนะคะวันนี้คุณครูจะให้ทำข้อหกใหญ่ก่อนค่ะ ข้อหกใหญ่นะคะเติมสระอือหรือสระอือที่มีอตามนะคะและเติมวรรณยุกต์บางคำแล้วฝึกอ่านนะคะ ไปดูตัวอย่างคำที่หนึ่งให้นักเรียนดูนะคะว่าคำที่หนึ่งน่าจะเป็นคำว่าอะไรนะคะหาให้นะคะดูคำข้างหลังมีคำว่าตรงคำข้างหน้าน่าจะเป็นอะไรที่เป็นสระอือนะคะคำข้างหน้าก็จะเป็นคำว่า ยืนนะคะให้นักเรียนเติมสระอือไว้บนยอยักษ์นะคะคำว่ายืน จะเป็นสระอือที่มีตัวสะกดนะคะ ก็จะมีตัวสะกดมาแล้วออ่างจะหายไปนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำลงไปในคำต่อๆไปจนครบหมดทุกคำนะคะ ไม่ยากจนเกินไปนะคะ เรื่องของสระอือ เมื่อนักเรียนทำครบทุกคำแล้ว ให้นักเรียนอ่านนะคะ ให้ผู้ปกครองฟังนะคะ พอเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปหน้างานนะคะ หน้าสามสิบเจ็ดนี้นะคะ แล้วก็ส่งมาทางช่องงานค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเราค่อยพบกันใหม่นะคะ